ทุกครั้งที่เจ้าของสัตว์พาสุนัขหรือแมวมาที่โรงพยาบาลสัตว์ เป้าหมายหลักคือต้องการทำให้เขาสบายตัวมากที่สุด หายจากอาการเจ็บป่วยเหล่านี้มากที่สุด เราต้องการรักษาความเจ็บป่วยแต่ถ้าเราไม่สามารถหารอยโรคได้ เราไปต่อไม่ได้เนาะ จุดเริ่มต้นของการใช้ CT Scan เนี่ยก็มาจากประเทศทางฝั่งยุโรป ในประเทศไทยเนี่ยเริ่มการใช้งานมาประมาณ สิบ ปีละ อัตราการใช้ของเราเนี่ยจะอยู่ที่ในโรงเรียนแพทย์หรือโรงเรียนสัตวแพทย์เป็นหลักก่อน ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยเราอาจจะยังต้องใช้ระยะเวลาในการเผยแพร่ความรู้นะคะ องค์ความรู้เหล่านี้เนี่ยให้กับสัตวแพทย์ผู้ประกอบการในทางด้านคลินิกปฏิบัติเนี่ยให้เพิ่มมากขึ้นนะคะ อัตราการใช้งานตรงนี้ก็จะเพิ่มสูงขึ้นอย่างเห็นได้ชัดในอนาคตอันใกล้ค่ะ CT Scan เนี่ยเมื่อเทียบกับภาพเอ็กซเรย์ทั่วไปนะคะ ภาพเอ็กซเรย์กับภาพ ซี ที คือเหมือนกันใช้ซอสของรังสี X ในการสร้างภาพเหมือนกัน แต่ภาพเอ็กซเรย์เนี่ยสิ่งที่เราได้มาคือภาพเป็นลักษณะแค่ ทู ดี two dimension เป็นภาพนิ่งนะคะ เอ็กซเรย์อาจจะยังต้องวนเวียนกับการหาโรคกว่าจะเข้าใจว่าจริงๆแล้วสัตว์อยู่ในระยะป่วยไหน จะแก้ไขอย่างไรได้ตรงจุด ภาพ CT Scan เนี่ยเราจะได้ภาพออกมาเป็นภาพสามมิติทุกมุมมองของ part ของสัตว์ที่เราตรวจ เช่น ถ้าสมมุติว่าเราต้องการตรวจในส่วนของทรวงอก เราก็จะได้ข้อมูลของตัวสัตว์ทั้งทรวงอกนั้นเลย แล้วเรามาใช้โปรแกรมคอมพิวเตอร์ในการช่วยวินิจฉัยโรคอีกครั้งหนึ่งนะคะ เนื่องจากเราเห็นข้อมูลครบทุกอย่างเนาะ เราอาจจะสามารถฟันธงให้ได้ว่าอันเนี้ยเขาเป็นอะไรบ้าง วางแผนการรักษาชัดเจนให้เราได้มากขึ้นแน่นอน ไม่คลุมเครือนะคะ ข้อมูลตรงนี้มันเหมือนเปิดเผยให้เราให้เห็นรอยโรคที่เป็นรอยโรคได้อย่างชัดเจน เพราะฉะนั้นเนี่ยตรงจุดนี้เนี่ยมันก็เลยทำให้การหารอยโรคนะคะ ด้วยภาพ CT Scan เนี่ยได้ประโยชน์ค่อนข้างมาก บางครั้งมาด้วยหนึ่งโรค เมื่อเราตรวจแล้วบางทีได้ได้หลายโรคนะคะ เมื่อเรารู้ปัญหามันจะเกิดการ prioritize เกิดขึ้นว่าเราจะรักษาหรือแก้ไขปัญหาอันดับ หนึ่ง สอง สาม สี่ อย่างไรอ่าแน่นอนเราต้องรักษาปัญหาปัจจุบันก่อน แต่รอยโรคที่มันมีแนวโน้มจะเป็นปัญหาในอนาคตเนี่ย CT Scan เนี่ยสามารถให้ข้อมูลเราได้มาก จะเป็นประโยชน์ในเชิงมุมนี้ค่ะ ผลวินิจฉัยที่ถูกต้องย่อมนำพาความพึงพอใจนะคะ หรือความคาดหวังในการที่จะหวังในการรักษาสัตว์ เพราะฉะนั้นความคาดหวังเหล่านี้เนี่ยจะเป็นจุดตั้งต้นของ quality หรือคุณภาพของการวินิจฉัย